สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้ มากับคลิปลีลากูมาค่ะ เราก็จะมาอยู่กันที่หนังสือเล่มเดิมนะคะ วิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์ลึกลับ 30 เรื่องสำหรับเด็กค่ะ โดยน้องลีลาคูมาจะเป็นคนบรรยายเองค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่เรื่อง สโตนเฮจ 17 เส้นแบ่งกลางวันกลางคืน วันที่ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆสักก้อน นายพรานในหมู่บ้านออกไปล่าสัตว์ เพื่อเอาหนังมาทำเป็นเสื้อผ้าให้กับคนในครอบครัว แต่กลับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น พวกเขาไม่เห็นสัตว์สักตัว จึงเดินเข้าไปในป่าลึก ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเรียงราย แสงแดดเพียงน้อยนิดไม่อาจส่องลงป่าหนาทึบได้ นายพรานพากันเข้าไปในป่าที่มืดลง แม้แต่กระต่ายสักตัวที่เคยเดินวนเวียนอยู่ก็ยังไม่เห็น เอ๊ะ กระต่ายไปไหนคะ กระต่ายไปไหน เอ๊ะ วันนี้ไม่ได้อะไรเลย เป็นวันโชคร้ายแท้ๆ ใช่ แม้แต่กระต่ายสักตัวก็ไม่เห็น นายพรานบ่นพึมพำด้วยความผิดหวัง วันนี้พอแค่นี้เถอะ กลับได้แล้ว เดินต่อไปอีกเปลืองแรงเปล่าๆ นายพรานเลิกล้มความตั้งใจล่าสัตว์ ขณะที่เดินออกมา ป่ามืดมากจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า จะทำอย่างไรกันดีล่ะ ยังเหลือเวลาอีกนานกว่าดวงอาทิตย์จะตกไม่ใช่หรอ นายพรานเดินเข้าไปในป่ามืด อย่างไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหน พวกเขาเดินต่อไปอีกจนพบที่ราบกว้างใหญ่ พวกเขาหายใจกันอย่างโล่งอก แต่รอบตัวยังมืดสนิทเหมือนเดิม ใครคนหนึ่งตะโกนออกมาว่า ดวงอาทิตย์หายไป ทั้งที่เป็นกลางวัน แต่กลับมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย เอ๊ะ ทำไมอะ เรื่องใหญ่แล้ว ดวงอาทิตย์หายไปทำอย่างไรดี นายพรานทั้งหลายตัวสั่นด้วยความหวั่นวิตก พวกเขาเห็นเสาหินสูงตั้งอยู่ ตรงกลางที่ราบนั่น จึงเดินไปดูใกล้ๆ เสาหินมีลักษณะเป็นเสาสองต้นตั้งเป็นแถว และมีหินหนาวางพาดอยู่ข้างบน ดูเหมือนประตูอะไรสักอย่าง นายพรานเดินผ่านประตูอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นว่าข้างในประตูสว่างขึ้น มหัศจรรย์มาก ถ้าผ่านประตูนี้ โลกจะสว่างขึ้น ดูท้องฟ้าในประตูนั่นสิ มีดวงอาทิตย์ลอยอยู่ด้วย ดวงอาทิตย์ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าเหมือนภาพวาด นายพรานประหลาดใจมาก เมื่อเดินผ่านเข้าไปในประตู กลางคืนที่เคยมืดมิด ก็กลายเป็นกลางวันที่สว่างสดใส ลีลักกูมาจะมาเฉลยความลับของวิทยาศาสตร์เล่นลับกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันคิดว่า
สโตนเฮจคืออะไร ที่ราบซอลเบอรี รัฐวิเชียประเทศอังกฤษ มีกลุ่มหินจำนวน 112 ก้อน ใหญ่ที่ตั้งเป็นวงกลม กลุ่มหินนี้เรียกว่าสโตนเฮจแต่กลุ่มหินลักษณะนี้ไม่ได้ถูกค้นพบเฉพาะในอังกฤษที่เดียวเท่านั้น ยังพบในสถานที่อื่นทั่วโลกด้วย สโตนเฮจที่เมืองซอลเบอรีของอังกฤษมีชื่อเสียงที่สุด คาดว่าสโตนเฮจถูกสร้างตั้งแต่ 1560 ปีก่อนคริสตศักราชจนถึง 2,800 ปีก่อนคริสตศักราช สถานที่หินใหญ่โตถูกสร้างขึ้นอยู่ห่างประมาณ 250 กิโลเมตร จึงต้องเคลื่อนย้ายด้วยซุงหรือแคร่ น้ำหนักของหินประมาณ 4 ตัน โอ้ 4 ตันเลยนะคะ หนักมาก ไดลาโกมา ทำไมคนยุคหินใหม่จึงถึงสร้างสโตนเฮจขึ้นมานะ คนมากมายค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับสโตนเฮจคาดกันว่าคนในยุคหินใหม่ ได้ใช้เวลาที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ขึ้นและตกมาคำนวณเพื่อสร้างสโตนเฮจ มีผู้สันนิษฐานถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างสโตนเฮจกันหลายประเด็น แต่ประเด็นที่ดูจะได้รับความเชื่อถือมากที่สุดคือ เป็นสถานที่สำหรับการทำพิธีกรรมทางศาสนาของกลุ่มคนที่ นับถือลัทธิดรูอิดรองลงมาคือความเชื่อที่ว่าเป็นการสร้างเพื่อหวังผลทางดาราศาสตร์ใช้ในการสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า เช่นสุริยุปราคาเป็นต้น บางคนให้เหตุผลว่าสโตนเฮจไม่ใช่แค่เสาหินที่สร้างมาเพื่อดูเวลา
Unity is essential for humanity.
ขออภัยโฆษณาคั่นค่ะ เพื่อดูเวลาเท่านั้น แต่ยังสร้างขึ้นเพื่อใช้แบ่งฤดูออกเป็นสี่ฤดูอย่างชัดเจนอีกด้วยสโตนเฮจของประเทศเกาหลี เกาหลีก็มีสโตนเฮจนะคะสโตนเฮจไม่ได้อยู่แค่ยุโรปทางอย่างเดียวนะลีลาคูมาจะบอกให้ว่าสโตนเฮจเกาหลีเป็นยังไงสโตนเฮจที่สร้างจากหินใหญ่โตตั้งอยู่ทั่วทุกแห่งของโลก อาทิประเทศเกาหลี มีการค้นพบโคอินดอน ซึ่งเป็นวัตถุโบราณของยุคหินใหม่มากมายอยู่ทางเหนือ แต่โคอินดอนในประเทศเกาหลีมีรูปร่างต่างกับสโตนเฮจในอังกฤษหรือฝรั่งเศส สโตนเฮจที่โน่นสร้างด้วยหินสูงและยาว พอสมควรหลายก้อน ส่วนของเกาหลีมีหินหนึ่งหรือสองก้อนวางข้างล่าง ข้างบนมีหินหนาวางทับเอาไว้ สโตนเฮจใช้เพื่อสังเกตปรากฏการณ์ในจักรวาล ตรงกันข้ามกับโคอินดอน ซึ่งเป็นสุสานของผู้อาวุโสที่เป็นหัวหน้าเผ่า โครงสร้างส่วนต่างๆของโคอินดอน โดยสรุปแล้วสโตนเฮจยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าสร้างมาด้วยเพราะอะไร และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของหนังสือวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์และลับ 30 เรื่องความรู้แสนสนุก สำหรับเด็ก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพลงบรรเลงดีๆจากช่อง เอาเป็นว่าขอบคุณเพลงบรรเลงเพราะๆจากคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ